อย่าไปนะเย่อยู่ เจ้าอยู่เพียงนาพีศักดิ์สิทธิ์เอง เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหรอก เจ้าไม่สามารถรับการโจมตีของร่างอวตารของเขาได้หรอกนะ เจ้ายังไม่ถึงระดับขั้นสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าความห่างชั้นมันมากเกินไป เขากำลังคิดบ้าอะไรของเขาอยู่กันนะ นั่นสิคงจะบ้าจริงๆนั่นแหละ ถ้าเจ้าสามารถเอาชนะร่างอวตารนั่นได้ ข้ายอมกินอึโชว์ทุกคนให้ดูเลย อึตอนนี้กำลังร้อนๆอยู่เลยด้วย นี่คือสิ่งที่แกต้องการเองนะ หมัดสะเทือนภูผาขั้นสูงสุด ย่า ดีมากในที่สุดก็มีคนเอาชนะข้าได้ ทางของข้าไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป
นั่นนี่เย่อยู่ชนะจริงๆ ระดับชั้นห่างกันขนาดนี้มันทำได้ยังไงกัน
เขาชนะแล้วจริง
มันเอาชนะจักรพรรดิโบราณร่างอวตารได้ด้วยหมัดเดียว
ๆ นี่เจ้า เจ้าล้อข้าเล่นใช่ไหม นี่ที่แกพูดไปเมื่อกี้ ว่าอยากกินอึสดๆร้อนๆที่อยู่ตรงนั้น แง่ๆข้าผิดไปแล้วคราวหน้าข้าจะไม่พูดแบบนั้นอีก <laughs> สายเกินไปแล้ว อา เพื่อ อย่านะ ลามา ไอชาติชั่ว
จางนะขยะแห่งชะมัดเอามาดอกไปนะ <laughs> สมควรโดน <laughs> กรรมตามสนองแล้ว
<laughs> เขาชอบปวดอึ พวกเจ้าเห็นนั่นไหม
นั่นคือวิญญาณของจักรพรรดิโบราณ เขากำลังจะทำอะไรเป็นเพราะเย่อยู่เขาจึงปรากฏหรือ
นี่คือทักษะที่ยอดเยี่ยมของข้าหนึ่งแสนแปดพันดาบพวกเจ้าซึมซับมันเข้าไปกันซะสิ
เยี่ยมเลยข้าไม่คิดว่าข้าจะได้มีโอกาสที่จะได้เข้าใจทักษะที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเย่อยู่พวกเราต้องขอบคุณเขา ฮ่าฮ่าใช่แล้วแต่ยังไงตอนนี้เราก็ควรจะรีบดูดซับมันก่อนนะ ได้สิ รีบดูดซับกันเถอะ
ครึ่งชั่วโมงต่อมา ฮ่าฮ่าดาบมาแล้ว
นั่นคือวิชาหนึ่งแสนแปดพันดาบงั้นหรือ นี่มันผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะ เย่ยุมันทำได้ยังไงกัน
เขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า ทำได้ดีมาก ข้าเปิดประตูให้แล้วพวกเจ้าออกไปได้แล้ว
เยี่ยมมากในที่สุดพวกเราก็ออกไปได้แล้ว
นั่นนั่นคือทางออกใช่ไหม แม่จ๋าในที่สุดข้าก็ได้กลับบ้านแล้ว